จากการลงสนามโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 เกมที่ผ่านมาในการพบกับทีม PT ประจวบ FC และ True Bangkok United นั้น ดังวัน ลัมผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติเวียดนาม ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถึงแม้ว่าสโมสรกิเลนผยองจะไม่สามารถคว้า 3 คะแนนได้ทั้ง 2 นัด แต่ว่าการเซฟของดังวัน ลัมเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้สโมสรกิเลนผยองไม่เสียประตูเพิ่มไปกว่าเดิมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเจ้าตัวปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยล่ะครับ อย่างวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเรามีสกู๊ปที่ วัน ลัมนะครับให้สัมภาษณ์ถึงการปรับตัวที่เมืองไทย รวมไปถึงการสื่อสารกับโค้ชผู้รักษาประตูนะครับ เจ้าตัวปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหน เราจะนำบทสัมภาษณ์บางส่วนของดังวัน ลัมนะครับ มาฝากแฟนคลับ SCG Muangthong United นะครับ
Lam, 1 month in Thailand with SCG Muangthong United, how do you adapt yourself with new change, everything, food, training and teammate?
Lâm ở với câu lạc bộ mới đã một tháng rồi và
แปลเป็นไทยนะครับ การปรับตัวของ
cũng
เขากับเมืองไทยเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ
thích nghi mọi thứ cũng ổn.
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมใหม่ สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ
Món ăn
แล้วก็อาหารการกินนะครับ
thì nó cũng không quá khác so với Việt Nam thì
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ปรับตัวได้อย่างดีมากๆ
em cũng
นะครับแล้วก็ชื่นชอบอาหารไทยมากๆ
có thể ăn được và
เลย
dần dần cũng đã quen với cuộc sống ở Thái Lan.
อย่างที่ แอดเคยสัมภาษณ์ วันลัมไปนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบทานรส เผ็ดนะฮะ
Do you miss your home?
และที่เมืองไทยเนี่ยอาหารส่วนใหญ่ ก็รสเผ็ดซะด้วย
Chắc chắn là
สิเข้า
em nhớ nhà chứ, và nhưng mà cái cảm giác xa nhà em cũng đã quen
ทางเลยล่ะครับ ได้ถามดังวัน ลัมนะครับว่า ตั้งแต่มาอยู่ที่เมืองไทยได้มีโอกาส
rồi, tại vì cũng từ nhỏ cũng phải xa nhà.
ติดต่อกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นทีมชาติเวียดนาม หรือเปล่านะฮะโดยส่วนตัว
How do you
แล้วเขาติดต่อกลับไปก็จะเป็นญาติที่อยู่ทางฝั่งรัสเซียซะมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้ก็
manage adapt feeling?
concentrate กับการฝึกซ้อมซะมากกว่า
Vì nhà em ở bên Nga thì thường xuyên em cũng
แหมถ้าเกิดใครได้ ตามติด Facebook หรือ IG ของ ดังวัน
kể cả khi thi đấu ở Việt Nam em cũng phải xa nhà,
ลัม นะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะ ซื้อรถให้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ที่ประเทศ
nên là bây giờ thì
รัสเซียไปหยกๆนี่เองนะฮะ
em cũng đã quen với việc
How you training with goalkeeper coach because goalkeeper coach don't say English?
Don't say.
Yeah, don't speak English.
À, mặc dù huấn luyện viên thủ môn của đội Muang Thong không nói được
ถึงการฝึกซ้อมกับโค้ชผู้ รักษาประตูอย่างพี่บังนะฮะการสื่อสารเนี่ย
tiếng Thái nhưng mà trong buổi tập thì em cũng không có gặp nhiều vấn đề
เป็นอุปสรรค หรือเปล่า นะครับโค้ชผู้รักษา ประตูอย่างพี่บังนะครับตอนฝึกซ้อม สามารถสื่อสาร
vì ở trong chuyên môn thì cũng
ภาษาอังกฤษได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากก็
thầy trò cũng có thể hiểu nhau được.
ตามทีแต่ว่าในเรื่องของฟุตบอลแล้วล่ะครับศัพท์ เทคนิคมันเป็นศัพท์
Last question.
ที่ สื่อสารกันได้ทั่วโลกนะครับเจ้าตัวสนุกกับการฝึกซ้อมมากๆ
Are you ready for the tomorrow game
เลยในช่วงนี้
to Bangkok United, which is one of the big match in Thailand?
นะฮะ เพราะว่า แอดเองก็ได้แอบสอบถามดังวันลัมนะครับที่เวียดนามอาจจะฝึกซ้อมเบากว่า ที่นี่นะครับ
Ngày mai sẽ là một trận đấu rất quan trọng
ตอนนี้ เขาก็ต้องปรับตัวในเรื่องของสภาพ ร่างกายที่เจอการฝึกซ้อมที่หนักขึ้น
câu lạc bộ tôi
เราจะเห็นได้จากการฝึกซ้อมนะครับ เจ้าตัวเริ่มสนิทกับเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มมีเสียงเริ่มสนุกกับการฝึกซ้อมนะฮะ ถึงแม้ว่าผลงานของทีมจะไม่ดีช่วงนี้นะครับ แต่เขาเห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของเพื่อนร่วมทีมในการฝึกซ้อมในแต่ละวันนะฮะ ก็คาดว่าจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็เชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ฝากถึงแฟนบอลชาวเวียดนาม แล้วก็แฟนบอลชาวไทยนะครับ ว่าอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ เพราะว่ากองเชียร์เป็นสิ่งที่สำคัญของนักฟุตบอล และถ้าเกิดกองเชียร์เต็มความจุที่ SCG Stadium นะครับ เจ้าตัวก็อยากที่จะแสดงศักยภาพให้กับแฟนคลับทั้งชาวเวียดนามและชาวไทย โดยเฉพาะ SCG Muangthong United ได้เห็นกันนะครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของดังวันหลำนะครับในการปรับตัวกับสโมสร SCG Muangthong United ซึ่งเขาบอกว่ามีความสุขมากๆ กับการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมกับสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ยิ่งช่วงนี้มีเพื่อนสนิทนะฮะเดินทางมาจากรัสเซียด้วยนะครับ จะมาอยู่กับวันหลำเนี่ยประมาณสัก 3-4 วันนะฮะ เจ้าตัวไม่เหงาอย่างแน่นอนละครับ <laughs>